สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม Brain Based Learning หรือ bbl นั่นเองนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงมือตักตักมือ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเพลงมือตักตักมือ คุณครูจะฝึกให้เด็กๆได้ร้องเพลงก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเด็กๆร้องเพลงตามคุณครูนะคะ มือตักตักมือ ตักตักมือ ขวาซ้ายขวาซ้ายมือ ตักตักมือมือหมุนหมุนมือ ตักตักมือมือศอกศอกมือ ตักตักมือมือไหล่ไหล่มือ ตักตักมือมือเพื่อนเพื่อนมือ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆฝึกร้องเพลงมือตักตักมือหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะ
เรียนยิมที่ดีนะคะ ต้องให้เด็กมีการเคลื่อนไหวที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ อย่างเรียนยิมนี้ค่ะ มือ ตักตักมือ ตักตักมือ ขวาซ้ายขวาซ้ายมือ ตักตักมือ ขวาซ้ายขวาซ้ายมือ ตักตักมือมือหมุนหมุนมือ ตักตักมือมือหมุนหมุนมือ ตักตักมือมือศอกศอกมือ ตักตักมือมือศอกศอกมือ ตักตักมือมือไหล่ไหล่มือ ตักตักมือมือไหล่ไหล่มือ ตักตักมือมือเพื่อนเพื่อนมือ ตักตักมือมือเพื่อนเพื่อนมือ
สำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรม Brain Based Learning เพลง มือ ตักตักมือ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ กิจกรรมนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองฝึกทำกันบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้มีทักษะกล้ามเนื้อมือที่สัมพันธ์กัน ในครั้งต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปต่อๆไปมาให้เด็กๆได้ดูเพิ่มเติมอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ